เลยเป็นลักษณะนี้พ่อโทษทีครับเปล่าตื่นเต้น
ได้น้อง พี่เฟิร์สมา
จะบอกว่าพี่ธัญญา
อุ้ย
แม่พ่อคือเราไม่เน้นขาย
เออ
แต่ตั้งใจเอามาให้พ่อกับแม่ได้ชิม
เอออ่ะ
และมากินคู่กับ บะหมี่มาบะหมี่บาเฟีย
เออ
ไอ้ที่หายกูแดกได้4 โมงแล้วมันมาเฟียเนี่ย
แต่ว่าคืออย่างนี้เกี๊ยวของเราเนี่ยมี9รสชาติพ่อ
อย่างนั้นเลยเหรอ
และไส้กรอกมีอีก6รสชาติ
อย่างนั้นนะ
เนี่ยไส้กรอกแดงอ่ะพ่อไส้กรอกแดงกรอบ
ใช่ไส้กรอกแดงโคตรกรอบพ่อเดี๋ยวอยากจะแกะ
ไส้กรอกแดงกรอบ
เฮ้ยน้องเป็นไงมันลุกติ๊กลุกติ๊ก
เกี๊ยวให้พ่อดู
ดูดม้าดูดม้า
กูว่าไอ้ยี่โดนตัวไหนมาเนี่ย ขอมีเหลือไหมมีเหลือไหม
พ่อใจได้จบพี่เฟิร์ส
มีเหลือไหม
มีเรือสามขา
เหลือพ่อหนูเป็นไอ้นี่ด้วยนะ The Social Warrior
อย่างนั้นเลย
ใช่หนูออกรายการ
เปิดผลงาน
The Social Warrior
อีกเปิดผลงานอีกปัดพ่อไว้
ราคาเท่าไหร่เนี่ยของที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
เราเป็นโปรโมชั่นให้ตอนนี้นะเกี๊ยวนะ
กระเด้งกระเด้งมา
ได้ราคาเท่าไหร่ทุกคนคอมเมนต์หน่อยก็คือซื้อ
มึงยังไม่บอกเลยเขาจะไปคอมเมนต์ที่อะไร
พ่อต้องให้เขาดูในตะกร้าดิ
อ๋อเหรอ
เพื่อเกิดการคอมเมนต์ได้เปิดการมองเห็น
เข้าใจแล้วเข้าใจเพิ่งเข้าใจ
พ่อเพิ่งเข้าใจว่ะพ่อเรามากี่ไร
ใช่แล้วก็ทุกคนคอมเมนต์มาเลย
เฮ้ยตัว ไม่ตัวไหนมึงสรุปแล้วเนี่ย
หนูโดนบะหมี่พ่อมาไง
อ๋อ
พี่ย่าเมื่อไหร่จะมี
เท่าไหร่บอกก่อนก็ได้ซื้ออะไรมึงเนี่ย
อันนี้ได้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่170เท่าไหร่นะใช่ปะแต่เราแถมซอสให้3ซอสพี่ย่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลุงเอมานะพี่น้อง
อ๋อแถมสาม
ใช่แถม3ซอสมีซอสชีสซอส
โอ้โห
sour cream และซอส
พ่อ
พริกศรีราชาพี่ย่า
ไส้กรอกแดง
เกี๊ยวอร่อยไหมพ่ออันนี้ไส้กรอกแดงโคตรกรอบไม่อมน้ำมันนะอบรีดไร้น้ำมันทั้งแบรนด์
อีพี่เฟิร์ส
กี่บาทกี่บาทเท่าไหร่กี่มา179 179บางคนได้ 172 บางคนได้172
หนักแล้วหนักแล้วเห็นไหมล่ะ
เนี่ยดีว่ะ
อร่อยป่ะพ่อ
อืม
แต่อันนี้เกี๊ยวโคตรกรอบแต่ว่าจะมีลูกเล่นมาให้พี่ย่ากับพี่เป๊ก
เฟรม อร่อย
อันนี้ออกใหม่ไส้กรอกแดงโคตรกรอบแต่เดี๋ยวก่อนนะเกี๊ยวเรามี9รสชาติ original ชีส spicy sour cream เห็ดทรัฟเฟิลวิงแซ่บ
ไอ้เหี้ย
ไก่เผ็ดเกาหลีโนริสาหร่าย
น้องตัวไหน สรุปตัวไหนตัวไหนเนี่ยกูจะได้
หนูโดนตัวเนี้ยพ่อหนูโดนตัวนี้มา
เล่นบ้าง
แบ่งข้างหลังด้วยนะขนาดนี้
ได้ อุ้ยอร่อยป่ะพ่อเห็นไหมแต่ทีเด็ดของเราอยู่นี้พี่ย่า
อร่อย
คุณตำรวจคะ
ไปเกี๊ยวก่อนเลยก็ได้
คุณตำรวจมาได้เลย มันจะได้ตัดตอนเลยตัดตอนเลย
พี่ๆน้องๆกินได้กันทุกคนเลยนะคะอร่อยจริงๆแบรนด์ถังดังมากพ่อเคยเห็นปะ
policeman จ้าจ้าลูก กิน
เคย
เฮ้ย พ่อเคยเห็นเว้ยพ่อเคยเห็นเว้ย
ไอ้เฮียกูพูดตามมารยาทอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ไม่เปิด
แต่ พี่ย่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้อันนี้คือรสลาบ
อะไรแต่อะไร อะไร
แต่ถ้าเป็นรส original จะมีน้ำจิ้มไก่แต่ตัวใหม่ไส้กรอกแดงโคตรกรอบ
แกรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยถามจริง
รถอะไร
มันเป็นร
ไม่ได้โดนตัวไหนมาใช่ไหมเนี่ย
สอวกาศ
อะไรของแกวะรถอวกาศ
พี่ย่าก็คือ รสอวกาศคือน้ำจิ้มมันจะเป๊าะแปะในปาก
จริงป่ะ
พี่ย่าเดี๋ยวเฟิร์สจะทำให้ดู
พ่อมีรถอวกาศด้วย
ใช่
นะรถอวกาศน้ำจิ้มมันจะป๊อปแปะในปาก
ใช่ อันนี้เกี๊ยววิงแซ่บทุกคนมี2ตะร้า
เหมาะ
มีเกี๊ยวกับไส้กรอกแดงโคตรกรอบกดได้เลย
มีรถสองแถว
พ่อไปเรียกตำรวจจับแกแล้วพี่เฟิร์ส
เฮ้ย สนโคคามนี่ อีนี่ไม่รู้โดนตัวไหนมาเนี่ย
อ๋อเหรอผู้กำกับคะปล่อยคนมาจับได้เลยค่ะ
พี่เป๊กขออนุญาตพี่เป๊กแบมือแล้วถือ
เอารถที่มีกรงมาค่ะเอารถที่มีกรงเลย
อันนี้เป็นรสชาติใหม่พี่เป๊กถืออันนี้เป็นถังไส้กรอกแดงโคตรกรอบอันเนี้ยมันเป็น original แต่ มันคือรส dip อวกาศ
สงสารพ่อตกเป็นเหยื่อ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นชีสมันม่วงแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป
ได้
เฮ้ยเฮีย
จริงอันนี้คือใส่เป็นปอแปะเข้าไปพี่พ่อถามว่าหนูดิดแล้วโดนตัวไหนมา
พ่อ เราไม่ เดี๋ยว พ่อเราไม่เคยยอมใครเลยนะพ่อยอมเขาได้ไง
อ๋อจิ้มไปป๊อปแปะป๊อปแปะ
ใช่พี่เป๊กพี่ธัญเรศหนูขออนุญาตหนูล้างมือแล้วนะ
พ่อแปะ พี่ธัญเล่ พี่ธัญเล่ธัญเล่เขาเรียกชื่อจริงเขาเรียกชื่อจริง
พี่ พ่ออม พ่ออมก่อนเชื่อหนู
พูดอะไรเคลียร์
อมก่อน
พ่อยอมเขาได้ยังไงอ่ะ
ได้เคี้ยวได้เคี้ยวเลยเป็นไงรู้สึกไงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเห็นไหมเห็นไหม
พ่อ
ป๊อแป๊ะพ่อ
เราไม่เคยยอมใครเลยนะ
เขาถึงมาได้ขนาดนี้เพราะตัวเองเป็นอย่างนี้ไง
พี่ธัญเรศพี่ธัญเรศลง
เราไม่เคยยอมใครเลยนะพ่อ
นั่นสิ กูไม่เคยเห็นพี่อ้นเงียบ
พี่ธัญเล่
ใช่อม
ขนาดนี้มาก่อน
กูงงมากเนี่ย
ก่อน
ไม่มีช่อง
ลุงเอเดี๋ยวขึ้นรถเลยนะ
เป็นไง สนุกไหม
ครับครับเดี๋ยวไปด้วยฮะ เก็บของเลยนะ
เอาเหรอ
มันเป็นชีสมันม่วงแล้วก็ป๊อแปะอวกาศค่ะพี่
ให้กูให้มึงถือ
ไปเพื่อเก็บ
เอา
เมื่อย
ของ
จริงอ่ะลองพี่
ป้าแปะ
ใช่ป๊อแปะ
ป้าแม่พ่อ
พี่อ้นปอไปด้วยนะเอาให้ดีนะ
ป๊อแปะ
อุ้ยได้ยินเสียงเลยอ่ะได้ยินเสียงในปากพี่ย่าเลยอ่ะ
ป้าแปะป้าแปะ
ดีป่ะพ่อ
เฮ้ย พวกฉันไม่ใช่ของเล่นของแกนะพี่เฟิร์ส
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง
อ้าว dead air dead air dead air
อ่ะไม่ใช่หนูจบแล้วหนู present สินค้าเสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้เน้นขายเราเน้นพูดคุยพ่ออยากรู้จักไหมว่าหนูเป็นใคร
ไม่อยากไม่อยากพ่อบอกไม่อยากจบเลยจบเลยจะได้จบ
มึงรู้จักไหมกูเป็นใครเนี่ย
จริงพี่ย่าจริงๆพี่ย่าหนูมาเพื่อผ่อนคลายพี่ย่าและพี่เป๊ก
ขอบใจมากน้อง
จริงๆจริงๆเฮ้ยพ่อ
จบสวยจบสวย
ดีใจอะ
โดนตัวไหนมาโดนตัวไหนมา
จบสวยป่ะพี่
จบสวย
ขอพี่บ้าง
หนูโดนตัวนี้แหละหนูโดนตัวนี้แหละ
คนละเป๊กไหมอีกรอบไหมคนละเป๊กไหม
หนูเป็น hyper ฮะหนูไม่ดื่มพ่อ
คนละเป๊กไหม นี่มึงไม่ดื่ม
เฮ้ยได้ เพื่อพ่อหนูได้ดิไหนอะเอามาดิ
เฮ้ย
จริงแล้วหนูขับรถมาด้วย ไม่รู้จักรายการ
ถ้าไม่ดื่มอย่าดื่มเลยถ้าดื่มมึงจะไปถึงไหนเนี่ย
ได้ หนูพร้อมเลยอันนี้เป็นกับแก้มได้ดีมากเลยนะพ่อ
นี่ไม่ได้ดื่มเลยเหรอ
อันนี้เขาไม่ได้ติดไม้เหรอหรือยังไง
ไม่ได้ดื่มหนูไม่ได้ดื่ม
ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อ
เขาไม่ได้ติดไม้เหรอ
หนูไม่ได้ดื่มแต่หนูเป็นแบบเหมือน hyper ไม่อยู่นิ่งไม่
โอ้ยอย่าดื่มเลย
ไอ้หนู
อยู่เฉย
ถ้ายังไม่ดื่ม
กินแมกนีเซียมไหมแมกนีเซียมอ่ะแมกนีเซียมมันจะทำให้หนูสงบลงนิดนึง
เฮ้ยไอ้หนูเอ้ย
ไอ้หนู
เรียกรถเวชธานีมาสิลูกเอ้ย
เออเวทนีไอ้หนู
เดี๋ยวกูเจอคู่แข่งมึงแล้ว
ฮะ
ป้า
ไม่ได้ดื่มเลยเหรอ
จริงๆหนูไม่ได้ดื่ม
ไม่ได้ดื่มเลยเหรอ
ได้ขนาดนี้เลยนะ
ไอ้หนูช็อก
จริงๆหนูแบบ energy
เจ๋งว่ะ
น็อกน้ำแข็ง
หนูพยายาม มีความสุขหนูอยากให้ทุกคนมีความสุข
มามิ
ความสุขของหนูคือทำให้ทุกคนมีความ
Happy birthday
แต่ถ้าขนาดนี้เดี๋ยวผมส่งเพื่อนผมเข้า
สุข
Happy birthday นะ
ประกวดด้วยนะ
อร่อยไหมคะพี่ย่าอร่อย
ให้พี่ Happy birthday พี่ยาแล้วนี่ของขวัญพี่ยา
แต่ขอบอกทุกคนได้ไหม
ฟังกูที่ไหนเนี่ย
พี่เป๊กพี่ย่าตัวจริงหน้าเด็กมากเฮ้ยพ่อหนูมาคนดูขึ้นอะมาคนดูขึ้นเยอะมากเลยอะใช่ป่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยก็คนแปลกเหมือนมึงทำไมไม่ขึ้นได้ไงล่ะ
ต้อย ของขวัญมามี พี่ต่อแล้ว
อะไรพี่อ้น
ไอไอ
พี่อ้น
ไอไอ
พี่อ้น
ไอ
ไอเสียงแป
หนูซื้อมะขามพี่กินตลอดนะ
ไปหาหมอไหม
ไอเพราะว่าเจ็บคอแห้ง
ไอเสียงแปลกมากเลย
เกิดจากการแห้ง
อ๋อ
เกิดจาก
คอแห้งคอแห้งขอไออีกทีครับผม
การแห้ง ไม่ได้เลยเพราะว่า
อ๋อไม่ได้เลยนะโอเค
รู้จักกันกับเขา รู้จักกันกับเขา
แต่อยากให้พี่
เออ
ไม่ถูกละ
พ่อ
อย่าให้พ่อนะกูขอร้อง มันมีมาเฟียไม่ไหวแล้ว
กินกับมาม่ามันอร่อยมากเกี๊ยวกับมาม่า
มาม่าเฮียอะไรล่ะบะหมี่มาเฟีย หานี่
บะหมี่
มามีหน้าเฟีย
เฮ้ยเขาบีบกูก่อนแล้วว่าห้ามพูดมาม่าแต่สุดท้ายกูก็พูดอ่ะพ่อหนูขอโทษ
มึงไงที่ไฮเปอร์มาไม่
หนูขอโทษหนูขอโทษจริงๆพ่อให้อภัยหนูได้ปะ
ให้มึงกินเอง
ไหนไม่เห็นเปิดเกี๊ยวยังไม่ได้กินเกี๊ยวเลยเนี่ย
ไอ้ต้องขยำ
เดี๋ยวจะเปิดไปแล้ว
ใส่นะ
ขยำใส่อะคะขยำ
ไหนอะขอ
เกี๊ยวอ่ะ
อันนี้เหรอ
จิ้มเกี๊ยวหน่อย
ขยำ
เอาเฮ้ย
ไปอยู่นู้น
เด็กๆ
พ่อเขาบอกว่าให้ขยำใส่
คือตอนนี้ทีมงานกินกันถังสั่นเลยตอนนี้
เออไงที่เกี๊ยวนี่รสอะไรรสชีสเหรอ
อันนี้เป็นรส มันมีหลายรสมากเลยค่ะ ทุกรสอันนี้รสเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
วิงแซ่บ
นี่ค่ะ
เบาๆลูกระวังระวังผมลูก
ลง
นี่
เกี๊ยวกรอบ
อันนี้เป็นรสเห็ดทรัฟเฟิล
อย่าพูดเบาฮะเสีย character
อ๋อเลยแล้วก็
อันนี้เป็นรสเห็ดทรัฟเฟิล
ถูกต้องครับผม
เอา
เอ๊ะไม่หายไปไหนหมดอ่ะ
นี่
ไม่อยู่นี่พ่อ
มาอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ไม่แตก
โอ้โห
ไม่ต้องใช้ไม้แล้ว
อ่ะลูกเอา
ไอ้เหี้ย ทับเบิลจริง กินอยู่
คือตอนนี้ทุกคนอินบะหมี่มาเฟียมาก
พี่กินได้4
กินวันละห้าห่อ
โมงเย็นแล้วหมดแม่วันนี้กูว่า10 ห่อต้องมีในท้อง
มันเข้ากันมากเลยพ่อ
เข้าไหม
เข้า
เวลาไปขายนะเอาไปมีไปขายด้วยนะ
เวลาไปขายพ่อบอกว่าให้เอาบะหมี่ไปขายด้วย เข้ากันมากเลย
อ๋อไอ้เอาบะหมี่มาเฟียไปขายแต่ว่าเคยรีวิวแล้ว
ใช่เคยรีวิวพ่อแล้ว
ใช่ป่ะ รสชาติไหนอ่ะพ่อออกใหม่แล้วนะสีชมพู
รสนี้เลย ยังเลยค่ะยังไม่ได้รีวิว
สีชมพูพ่อออกใหม่แล้ว เด็กๆอ่ะลูกอ่ะ
กดได้เลยนะคะในตะกร้าค่ะ
ไอ้กูว่ามึงเมื่อยแล้วขึ้นไปนั่งข้างบนนะ
เฮ้ยวันนี้ได้นั่งกับพี่เป๊กว่ะ
เออเอา
พี่อาขออนุญาตครับ
รักครอบครัวบาใหญ่บ้านอ่ะลูก
เอาไป
ขอฟังหนึ่งเพลง
เออพูดเข้าตัวเองร้องเพลงเอาติดนะ
ต้องสู้อ่ะต้องสู้อ่ะ
อันนี้อ่ะ
ต้องสู้ถึงจะชนะใช่
เจนเจนเหรอเจนเจนเหรอ
เจิ
จนอ่ะ
ญ
ซึกลมไม่น่าเสียใจ
ไม่มีอะไรขอมาร้องเอง
อยู่อยู่ไป พายผิดไม่น่าเศร้าซึม
ไอ้ขอเอฟปักหน่อย
อย่าร้องนำร้องก็ช้าๆร้องช้าๆอย่านำอย่านำ
ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง
นักร้องนำของจริงเลย
วันวันเมาโซเซหนูไม่ต้องใช้ดนตรีไง
ฟังกีตาร์ด้วยลูกเอ้ย เอาไปตกยกตกเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะอยู่ดีๆอ่ะ
พี่ร้องไปด้วยกันดิ
เออก็
เฮ้ยแต่คนบอกว่าอย่าร้องอ่ะ
ร้อง
พี่เป๊กชอบเพลงอะไรมากที่สุดในชีวิตเดี๋ยวจะ
ต้องร้อง
ดังมากแสดงว่าต้องใช้ใหม่เขาบอกดังมาก
ร้องให้
อยู
มาดูข่องแปลก
ดี ดี
ซึกลมไม่น่าเสียใจ
อยู่ต่อไป
พี่ร้องด้วย ไม่น่าเศร้าซึม
อ่ะร้องพร้อม
ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง
เบา
วันวันเมาโซเซ
ร้องดังกว่าไมค์อีก
ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคืนใต้น้ำในทะเล บางครั้งคลื่น บางครั้งลม
อีอ่ะ
ดวงดี ดวงดาว
ผมลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า
70ต้องฝ่าฟันต้องสู้
ต้องสู้
ต้องสู้ถึงจะชนะ
ไอ้ยี่นี่สุดยอดเลยว่ะ วันหลังมาใหม่นะ
วิขอบคุณมากค่ะถ้าพ่อให้เข้าฟรีอะหนูมาทุกวันเลย
แต่วันนี้ไปก่อนนะ
วิทำไมพ่อถูกยิ้มอ่ะ
ถูกที่
หยอกหยอก
ไอค่ะเตยเตยไหมล่ะ
โทรถามสิ
เฮ้ยเขาเป็น TikToker เขาโด่งดังเขาชื่อพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สเขามีลูกสาววัยรุ่นอยู่คน
เจ๊เขาเจ้าของถังๆไง
ใช่หนูเป็น single mom พ่อ
นึง ชินก็มา
ช่องหนูอะคนติดตาม5.5 ล้านพ่อ
แล้วมึงมาทำเหี้ย
เราไปไลฟ์ช่องเขาดีกว่ามั้ย
อันนี้ช่องหนูเองหนูเป็น single mom
อีห่าแล้วกูติดตาม200,000แล้วมึงมาทำไมเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้ลูกหนูพ่อนี่ลูกหนู
เออพี่ว่าวันหลังเอาลูกมาดีกว่า
แต่นางเก่งนางเลี้ยงลูกคนเดียว จริงๆนางก็สงบนะในไลฟ์นางก็ไม่ได้บุคลิกอย่างนี้หรอกแต่เนี่ยนางดีดเป็น
ใช่
character
ใช่เป็น character หนู่แบบเฮฮาหนูชอบให้คนอื่นมีความสุข
ใช ไม่ต้องอะไรอะออกไปขึ้นรถนางก็หลับแล้วนางไม่มีอะไร
ใช่สงบเงียบ ปกติหนูเป็น introvert
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูกเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่
ลูกแม่ขอโทษนะ
เออ
อ้าว
เฮ้ย เราต้องขอโทษลูกด้วยกันนะ
ใช่
เออใช่
เราต้องขอโทษลูกด้วยกันนะอ่ะ1 2 3พ่อกับแม่ขอโทษนะลูก
เฮ้ยอีเหี้ย
พ่อขอโทษนะลูกแม่ขอโทษนะ
ลูกกับเราคนกันเดี๋ยวดิเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจผิด
หมายถึงไงหมายถึงไง
คนละสาแหรกคนละสาแหรก
พ่อหมายถึงว่าเราต้องขอโทษลูกด้วยกันไงเราก็เลยจะขอโทษด้วยกัน
อืม
แกไม่นัดเขาไปโทรคุยกันมาลืนแล้ววะนี่มันไลฟ์อยู่ขายของเอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้ยเสียดายอ่ะนี่ยังคิดว่าอยากให้อยู่นานๆอ่ะ
ดูเหมือนพี่ เสียได้ไม่จริงอ่ะ
เสียดายอยากให้อยู่อีกนานๆอ่ะ
เอาหมดแล้วใช่ป่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนมาก
โอ้ยลาเลยเห็นปะเห็นปะ
ไปแล้วเหรอ
แล้วเกรงใจไง หนูรู้
ทีไหมเล่า
ต่อได้นะสามารถต่อได้
ไปเถอะค่ะหนู สามีพี่รอร้องเพลงนานแล้วลูก
ขอบคุณมากพี่อ้น ขอบคุณมากพี่อ้นขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะพ่อ
จ้าลูกขายสวยค่ะ
อวยพรให้หนูหน่อยพ่อ
โชคดีเจอกันนะเจอกันใหม่
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณนะคะพี่
บ๊ายบายนะ
เฮ้ย ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้กิน หนูเป็นเพิ่งเป็นพุทธศาสนาเข้าคริสต์คาทอลิกหนูจะไม่กินไม่อะไรหนูอยากเป็นผู้นำที่ดีอยากมีชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันเป็นประโยชน์ค่ะ
ไม่เอาลูกอ่ะ วางไว้เดี๋ยวกิน
เอ้ยมึงพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
หนูเด็กช่างพ่อจริงๆ
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยทัฟเฟิลอ่ะ ทัฟเฟิลอ่ะ หมดแล้วยัง เฮ้ยเอาไอ้ตัวซอสอะ เก็บไปทั้งถังไว้ ไม่เดี๋ยวมันเลอะไง เหลือสองอันนะอ้น
ขา นิดเดียวเองค่ะ นี่ พี่เป๊ก
อ๋อ
คุณโพด
วันนั้นจากวันนี้แต่ชีวิตเปลี่ยนไป
คุณโพด
ปีเรื่องอะไรครับพ่อ น้อง
เอ่ยสีเขียนมาสีเขียน
อย่าไปซีเรียส
สี
ไม่ซีเรียสไม่ให้ซีเรียสเนอะ
สวัสดีค่ะอีกรอบค่ะคุณวิกกี้คุณข้าวโพดและคุณฮาน่าค่ะ
อย่าเพิ่งถ่ายนะ มานี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮาน่า
เขาใจยางเขาใจยาง
นะคะวันนี้
ปลุก
ชายเป็นไงบ้างอ่ะ
พี่วิกกี้นั่งนี่ได้ค่ะพี่กี้สะดวกนั่ง
ผอมเลย
พี่ชายโอ้พี่ชายแบบ
ตรงไหน
ซิกแพค
ดีมาก
คุณโพด
หุ่นดีมาก
คุณโพด
เคยทำหน้ากัน
สวัสดีทุกท่านนะคะ
CEO เขาพูดนั่งตรงกลางเลย
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
คุณฮาน่า
ด้านไหนคะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สวัสดีค่ะพี่แป๊กอยู่ตรงกลางสิคะผู้ชายและชะนีล้อมรอบค่ะ
ได้ไหม
ก็ได้นั่งพื้นก็ได้ได้ไหม
พี่ไม่อยากใกล้ข้าวโพดมากเดี๋ยวมีเรื่อง
ได้ค่ะได้
ไม่ค่ะ
ไม่มีเรื่อง
พวกเราเต่า
ไปแล้วข้าวโพดยืมเงินเหรอคะ
อุ้ย
อุ้ยมาแรงมากเลย
โอ้โหแรงนะเนี่ย
ทำไมผู้หญิงคนนี้มันช่วยอย่างเงี้ยเพื่อนกูหรือเปล่าเนี่ย
มันยังไง เอาไม่ติดไม่ติดเรา
วิตามินป๊าป๊าค่ะ
ป๊าป๊าทานวิตามินก่อน
อันนี้มากี่สินค้าคะ
พี่อ้น
ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ
WhatsApp พี่อ้น
แล้วปุ๊บ
เดี๋ยวรอธัญญาก่อน
คุยกัน
รอพี่ธัญญาอ๋อพี่ธัญญาคุยกันก่อน
ห้ามคิดห้ามนับเวลานะคะ
คุยเรื่องอะไรดีคิดเยอะเดี๋ยวนะ
ไม่ร้อน
สุดท้ายแล้วห้ามนั้นเวลา
คุยเรื่องอะไรสบายดีนะคะห้ามนับเวลานะคะพี่เป๊ก
ไม่สบายตอนเจอนะ
ฮะ
ไม่สบายตอนเจอเนี่ย
รู้สึกอากาศไม่ค่อยดีนะ
มามีมานั่งนี่
อย่ามาว่านพวกน้องเตาเหม็นอีกนะน้องกลัวโอ้ยพี่ธัญญาสวัสดีค่ะ
อย่าไปดูพื้น
พี่ย่าขึ้นบนไม่เป็นไร
โอ้ยพูดกัน
พูดพร้อมกันหมดแล้วพูดพร้อมกัน
พี่ย่าขึ้นบนสบายไม่เป็นไรตรงนี้เลย
พี่ยาขึ้นบนเร็ววก
มือเอาขึ้นบนนะเราตรงนั้น
เอาจับตรงกัน
ไม่กูอยู่ใกล้ของ
ตรงนี้
ฮะใกล้ของอ่ะ
ไง
เออจริง
ใกล้ของใกล้ของอ่ะของวางค่ะ
นั่งไปเหรอไม่นั่งไปเหรอ มึงนั่งไป
อ่ะของวางเลยค่ะ
โอเค
จ่ายไม่ใช้นี่เหรอจ๊ะ
พูดผิดพูดผิดเขาไม่ได้เป็นหนี้ใคร
เขาไม่ได้เป็นหนี้ใครค่ะอ๋อเป็น
เขาไม่ต้องใ
อ๋อ มีหนี้บัตรเครดิตหนี้รถหนี้ลง
ค่ะ
ค่าเทอมลูกหนี้อันนี้เยอะ
เปิดประเด็นแรงมากเลยอะค่ะ
อันนี้ก็เนียนจริงหนี้เยอะ เป็นคนหนี้เยอะ
ข้างหลังเยอะมาให้พี่ยืมบ้าง
เป็นข้าวโพดนะ
ค่ะ
เอาอะไรเลยอ่ะที่เกิดพูด
ทีละตะกร้าทีละตะกร้าทีละตะกร้า
เยอะ
เอาอันไหนก่อน
มันจะได้แบบเน้นตะกร้าไปเลย
นี่มากี่สินค้าคะคุณวิก
อ๋อเอาลิปก่อนใช่ไหม สองค่ะวันนี้มีแป้งพัฟเพชรแท้ค่ะกับเซรั่มเพชรค่ะ
สองนะคะ โอ้ยสวยงาม
สวยอ่ะ
มีอีกหนึ่งขวดนะคะหายไปไหนแล้ว
เซรั่มเพชรแท้
มีอีกหนึ่งขวด
ทำไมมีแค่สองขวดอ่ะ
ก็คือเป็นการร่วมมือ